สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี สามสิบเอ็ด ตุลาคม กี่ชุดเนี่ยดิม
วันนี้อยู่แปดชุดครับ
แปดชุดครับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมทั้งหมด แปด ชุดนะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ท่านไหนยังไม่สั่งรีบสั่งจองด่วนเลยนะครับวันนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายถึงเอาถึงพรุ่งนี้แปดโมงเช้าดีมเนาะ
ครับผม
ถึงวันที่หนึ่งพรุ่งนี้แปดโมงเช้านะครับเราจะตัดยอดครับเพราะว่าออเดอร์นี้แปดชุดตอนนี้ก็เตรียมส่งมอบทุกชุดเลยนะครับนี่ โอ้โหนี่นะครับ นี่ครับสดๆจริงๆครับวันนี้เตรียมส่งมอบลูกค้านี่ ท่านนี้ก็อัปเดตเป็นชุดสี่คูณสี่ชุดนี้เนาะแล้วก็นี่นี่อัปเดตเป็นสองชุดครับที่อัปเดตเป็นสองชุด จากสี่เก้าเก้าเก้าอัปเดตเป็นเจ็ดเก้าเก้าเก้า แล้วก็อัปเดตเป็นหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะตัวนี้อัปเดตเพิ่มเป็นหกหมื่นห้าตัวนี้ นี่ครับ แต่ว่าชอบชุดนี้ดิม นี่ชอบชุดนี้นี่ชุดแต่งชุดนี้นี่ นี่ชุดนี้ครับนี่
ครับผม
สี่เก้าเก้าเก้า อัพเป็นตะแกรงปั๊ม ฟิลเตอร์โรงงาน นี่ครับใส่โลโก้ X M U ให้นะครับนี่เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วก็เตรียมแพ็คส่งนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ เนี่ยครับสวยๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับ สดๆจากแผนกงานตู้ลำโพงนะครับพ่นเสร็จๆใหม่ๆสวยๆเลยครับนี่ เทอร์โบสิบแปดนิ้วแต่งด้วยครับแต่ง เนี่ยสิบแปดนิ้วแต่งตัวนี้ นี่นะครับเตรียมส่งมอบนะครับ นี่กำลังต่อระบบสายมาเลย
ครับผม
สายที่เราใช้ครับในการต่อระบบนะครับ แต่สายก็หมดชุดละสองสามพันเนาะดีเนาะ
ครับ
เฉพาะสายเนี่ย นี่นะครับต่อกันสดแบบนี้นะครับ อัปเดตให้ลูกค้าได้เลือกชมกันครับเดี๋ยวโอ้โหนี่นะครับ ข้อดีของชุดนี้คือมันมีครับนี่มี อี คิว แบบ อี คิว ครับในตัวก็มีคอร์ส มี อี คิว สองชั้นเนี่ย อี คิว หนึ่งตัว อี คิว คอร์สไปลอยจูนขึ้นได้ปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด แลก ซิป ยู ตัว แอมนี่ครับโอ้โห เอ็ม เค Mark ทู แล้วตัวนี้ รุ่น Mark ทู ลำโพงเป็นโครงหล่อนะลำโพง
ครับผม
ลำโพงเป็นโครงหล่อนะแม่เหล็กสองก้อน นะครับโครงหล่อสีเหลืองให้สวยครับครับ ลูกค้าที่สั่งจองบอกแล้วว่ากระหึ่มแน่นอนสำหรับเซตนี้นะครับ นี่ครับ ลูกค้าที่สั่งจองหมดจากโปรนี้ก็จะไปอยู่ราคาเดิมนะดีนะ
ครับผม
ก็ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นพรุ่งนี้นะขยับราคาเป็นห้าสี่เก้าเก้าชุดนี้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทมั้งครับนี่ชุด ชุดนี้มีแอมมีไมลอยตัวนี้ก็ น่าจะขับสิบแปดนิ้วให้เราละสองใบตัวนี้ชุดนี้
ครับ
สองใบ จะอัปเดตเพิ่มเติมเป็นมิกเซอร์แบบนี้ก็ได้ครับครับ แล้วแต่ลูกค้าจะให้ตามงบประมาณนะ ชุดนี้เตรียมเดินทางนะครับมีอะไรนะชุมพร เอานะสุพรรณบุรีนะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูในรีวิวนะมีชุมพร
แล้วก็สระบุรีด้วย
สุพรรณสุพรรณบุรีแล้วก็สระบุรี แล้วก็ชุดนี้ เอ่ออะไรนะอำเภอนะปากอะไรปากคาดนะบึงกาฬ ปากคาดบึงกาฬ แล้วก็เพชรบุรี ประจำเพชรบุรีร้อยเอ็ด แล้วก็มีอะไรนะนครราชสีมานะถ้าจำไม่ผิดนะออเดอร์ประมาณนครราชสีมาแล้วก็อะไรอีกจังหวัดหนึ่งนะทั้งหมดมันแปดชุดนะครับก็
ครับผม
เห็นให้ลูกค้าชมไปรอชมทีละคลิปทีละคลิปนะครับว่าที่มาเราไปส่งก็ส่งคลิปมาให้ไม่เกินนาทีกว่านะดีมเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายลงอัปเดตลง YouTube หรือว่าอัปเดตลงช่องต่างๆก็ประมาณนี้นะ เป็นไงเมื่อคืน เมื่อเช้าไปลากรถ
ครับผม
รถที่มาลูกค้านะครับซื้อลำโพงเสร็จออกจากร้านห้าโมงเย็น ถึงบ้านเที่ยงนะครับเมื่อคืนลงป่าครับเมื่อคืนไปผิดที่ นะครับนี่นะครับบรรยากาศอีกหนึ่งวันครับวันนี้ สี่คูณสี่ก็จะมี เอ็ม ที สี่ Channel นะครับนี่เป็นรุ่น Mark ทู สี่ Channel ครับ Channel ละสองใบครับวันนี้ก็จะมี Equalizer Cross นี่ครับไมค์ลอยเสาหน้าจุดขึ้นได้สแกนขึ้นได้ปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด เนี่ยมี ยู เอส บี ห้าโวลต์สองแอมป์แล้วก็มิกเซอร์สี่ Channel ครับนี่กำลังต่อระบบสาย Equalizer ยู เอส บี Bluetooth เป็นท่อม สี่สิบแปด โวลต์ครบชุดนี่ครับ ชุดนี้ไม่ได้มีบ่อยครั้งนะครับจัดโปรโมชั่นวันแฟร์นี่ครับมีบ่อยครั้ง แล้วก็ rack ขนาด สิบ ยู sub bass เป็นเทอร์โบ สิบแปด นิ้ว บี วี สิบแปด นิ้ว นะครับทั้งหมด สี่ ใบไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานซีโจตัน ทั้งหมด สี่ ใบ sub bass ขอบเหล็กที่สวยนะครับ นี่ sub bass ลูกค้าก็เลือกได้ตามที่ต้องการชอบเทอร์โบชอบ บี วี หรือชอบเป็นตะแกรงปั๊มบีก็มีตะแกรงปั๊มนะดีมนะ
ครับผมมี
ตะแกรงปั๊ม บี วี ก็มีนะครับก็เพิ่มอยู่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครับตะแกรงปั๊มพร้อมฟิลเตอร์โรงงานพร้อมโลโก้นะ นี่ถ้าจะอัปเดตแต่งขึ้นมานะครับก็มีให้ เสียงกลางเป็นรุ่นที่หนึ่งสิบสองนิ้วหนึ่ง หนึ่งสองห้าหกนะครับ สองร้อยห้าสิบวัตต์แหลมเป็น unit คอม สี่สี่ network ในตัว ที่หนึ่งสิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งชุดแขนโรงงานสลัดลูกปืนหูจับเหล็กนะตัวอย่างกันกลิ้งนะครับครบชุดพร้อมใช้งานเราอยู่ที่อ่าทั้งเซตนะครับระบบสายครบชุด นี่ครับนี่เซตนี้ทั้งเซตเลยนะครับนี่ชุดนี้แล้วก็มี sub bass สี่ใบ แม่อัตราภูเขาแล้วก็เสียงกลางสี่ใบนะครับ นี่ครบชุดพร้อมใช้งานอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อัปเดตสดๆวันนี้ช่วงเย็นนะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะ หมดจากโปรโมชั่นนี้ก็คือขยับไปที่ราคาเดิมได้ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดีประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ห้าสี่เก้าเก้าเดี๋ยวจะมีจัดโปรโมชั่นวันแฟร์นะอีกไหมส่งท้ายปีลูกค้าที่สั่งจองรีบสั่งจองนะโปรโมชั่นนี้นานๆทีเพื่อเผลอปีละครั้งนะนี่ที่จัดโปรโมชั่นนี้ถึงวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึงสิ้นเดือนวันนี้นะครับนี่นะครับ ส่วนคลิปเสียงลูกค้าและท่านก็จะได้ฟังแล้วคลิปเสียงนะครับ นี่นะครับโอ้โหนี่ครับสดๆข้างนอกก็กำลังประกอบนะข้างนอก ข้างนอกกำลังประกอบตู้ sub bass ครับนั่นลูกค้ามาอีกแล้วนะสี่คนสี่มารับเองครับ ข้างนอกนี้ก็กำลังเตรียมครับ นี่ครับนี่เป็นสี่คูณสี่ครับนี่ประกอบชุดตู้ครับนี่ ประกอบชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้ครับนี่นี่กำลังประกอบ นี่ลำโพงที่เราใช้เป็นรุ่นนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ลำโพงที่เราใช้เป็นรุ่น สิบแปดนิ้วแม่เหล็กสองก้อนนะครับนี่นะครับเย็บขอบที่สวยครับนี่ นี่นะครับ สดๆอีกหนึ่งวันที่อุบลราชธานีนะครับนี่ครับเลขประกอบ นี่ก็สี่คูณสี่เซตยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเซตยี่สิบเอ็ดนิ้ว น่าจะเป็นส่งวัน วันนี้วันวันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้รถออกประมาณเก้าโมงสายใต้นะครับพี่น้องทางภาคใต้สั่งจองด่วนเลยนะพี่น้องทางภาคใต้นะพรุ่งนี้นะครับรถออก ประมาณไม่เกินเก้านาฬิการีบนะพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
รถออกไม่เกินเก้านาฬิกาพรุ่งนี้นะครับ รถบรรทุกออกประมาณเก้านาฬิกาพรุ่งนี้รีบสั่งจองด่วนเลยนะครับกับโปรโมชั่นวันแฟร์สดๆที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ สี่คูณสี่ทั้งระบบครบชุดพร้อมใช้งานรีบสั่งจองด่วนเลยนะครับโปรนี้นานๆทีมีครั้ง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมบอกว่าราคานี้ว่าสุดคุ้มนะครับลูกค้าที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ